เธอเอาแดนเซอร์กลับไปด้วยเหรอ เขาคนเดียวเหรอ เหงาจังเลยค่ะเรียนเชิญแม่จ๋า เชิญแดนเซอร์ได้เลยค่ะแดนเซอร์เข้าไปข้างในแล้วเชิญได้เลยค่ะ ขอบคุณแดนเซอร์ คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆขอบคุณคุณแม่ค่ะ ลืมหมดแล้วเลยคุณรู้จัก ผู้หญิงก็รักนั้นทำไมล่ะ เชื่อเธอเชื่อแท้ หน้าตบแท้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รักคุณกับชอนละคุณจาก็เพราะปากหวานไม่นาน พอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกที่ให้งอยงง ต่อไปฉันคงลองได้ด้วย เลิกลุ่มหลงถึงคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวแล้วก็แม่จ๋าด้วยนะคะ ว้าว จ้า พี่ชายเต้นได้เลยฮะ คุณไม่รักทำไมไม่บอกเฮ้เฮ้ มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดแล้วนะคุณรู้จัก ผู้หญิงก็รักแล้วทำไมล่ะ เชื่อเธอเชื่อแท้ หน้าตบแพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอนละผู้จาก็เพราะปากหวานไม่นาน พอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกยิ่งให้งวยงง ต่อไปฉันคงอะไรยังไงฮะ เลิกลุ่มหลงถึงคุณ ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ ขอบพระคุณค่ะ น่ารักจริงๆ ขอบพระคุณค่ะตบมือให้แดนเซอร์เราด้วยค่ะขอบพระคุณรางวัลค่ะขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ส่งต่อพิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ ต้องไปสมัครกับกองการสังคีตนะแดนเซอร์
อยากเต้นเก่งๆแบบนี้มากเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนยังไม่เห็น
ขอบพระคุณมากค่ะแฟนเพลง ต้องแบบนี้ ส้มตำเหรอคะ มนรักส้มตำโอ้
กินเป็นอยู่บ่ส้มตำอ่ะ
น่ารักมาก
ส้มตำกินเป็นอยู่บ่
ส้มตำกินเป็นไหมเหรอ
เอาให้กำลังใจกำลังใจครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วย คนลืมไม่เจ็บ คนเจ็บไม่ลืมค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขายอมให้เธอทุกอย่าง ผู้หญิงคนหนึ่งเขาพร้อม จะทำเพื่อเธอ ไม่เคยเรียกร้องอะไร ทั้งที่เธอนั้นทำให้เจ็บเสมอก็เพราะรักเธอยังไง ใจก็ ยอม ผู้หญิงคนหนึ่งไม่เคยรู้จักความรักได้มาเจอคำหวานซึ้งใจ จากปากของเธอ สิ่งที่ห่วงก็เลยให้เขา บอกหัวใจนี่คือความรักเราแต่สุดท้ายเธอบอกให้เราลืมมันไป คนเจ็บไม่ลืมคนลืมนั้นคงไม่เจ็บ แต่ตามองดูรักนั้นจากไป คนลืมไม่เจ็บคนเจ็บจะลืมได้ยังไง ก็ทุ่มเทไปทั้งใจให้ลืมความรักลืมมันยาก ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งเจอ เพิ่งมีความรักและได้รู้รักนี่มัน ช่างทรมานเหลือแต่ลมหายใจที่แผ่วเบา กับหัวใจที่มีแต่ความเหงาคนเจ็บคือเราคนลืมนั่นคือเขาสิ่งที่เหลือคือใจเงาเงากับคราบน้ำตา คนเจ็บไม่ลืมคนลืมนั้นคงไม่ เจ็บ ได้แต่มองดูรักนั้นจากไป คนลืมไม่เจ็บคนเจ็บจะ ลืมไม่ได้ไง ก็ทุ่มเทไปทั้งใจให้ลืมความรัก ลืมมันยากเกิน คนเจ็บไม่ลืมคนลืมนั้นคงไม่ เจ็บ แต่มองดูรักมันเดินจากไป คนลืมไม่เจ็บคนเจ็บจะลืมได้ไง ก็ทุ่มเทไปทั้งใจให้ลืมความรัก ลืมมันยากเกิน ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งเจอ เพิ่งมี ความรักและได้รู้รักที่มัน ช่างทรมานเหลือแต่ลมหายใจที่แผ่วเบากับหัวใจที่มีแต่ความเหงาคนเจ็บคือเราคนลืมนั่นคือเขาสิ่งที่เหลือคือใจเงาเงา กับคราบน้ำตา คนเจ็บ ไม่ ลืม ขอบคุณมากค่ะ คนลืมไม่เจ็บคนเจ็บไม่ลืมนะคะฝากด้วยเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะคะแฟนๆชาวกรุงเทพมหานครได้ฟังเป็นครั้งแรกนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอกันด้วยก็ขอบพระคุณมากๆเลยกำลังใจดีๆแล้วก็เสียงปรบมือที่มอบให้นะคะสนุกกันต่อเลยละกันใครอยากเต้นลุกขึ้นมาเต้นได้นะคะแต่ว่าหลบๆหน่อยนึงเพราะว่าวันนี้นะคะเก้าอี้เราเตี้ยไปนิดนึงนะคะอ่ะเชิญค่ะ ขอบคุณนะคะ มีตังกลับบ้านไหมเนี่ย อยากเจอคนจริงใจ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดี แถวนี้มีไหม เยี่ยมมากเลยค่ะน่ารักมากๆขอบคุณ เงินรางวัลที่มอบให้มาด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นห่วงกลัวไม่มีค่ารถกลับบ้าน มาเป็นเหรียญแล้วไง เพราะว่าแบงค์น่าจะหมดแล้ว ตอนนี้มาแต่เหรียญแล้วนะคะขอบคุณมากๆส่งต่อสนุกกันนะคะมา โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามาควงนางน้องพร้อมกับเงินราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกินการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยเหลือก็น้อยมากไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร ร้องด้วยกัน เสียงคน แรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าผัวการฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเอาไป หันเอามาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากที่เหตุจังได้พ่อแม่เพิ่น ข้าอยู่ โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามาควงนางน้องพร้อมกับเงินราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกินการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร อ้าวเสียงคน ตะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเท่าผัวกา ก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเอาเว้าไป หันเอามาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายกะสิเฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นถ้าอยู่ ขอบคุณมากค่ะ สนุกไปด้วยกันนะคะ เมียเช่า หลายๆคนร้องตามกันได้อยู่นะคะ โดยเฉพาะด้านนี้ แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อย เฮ้ ปลื้มจังเลยที่เราเอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวกระว่ากระวอนมนใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่ห้างน้อยบ่ปอดอ้อยซอยง่อยกลางก็เลยอกหักสิเนาะบ่กล้าไปใจอ้อยตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลองสงสารตัวเองที่มาจอแจ๊จอแจยันแต่บ่จริงบ่เจงยันแต่ว่าน้องบ่เฮงยันถูกข่มเหงคนเป็นแม่ห้างยันพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห้างจังคอยจึงได้ตั้งอ้อยรายวัน โอ้นาที่ไอายมาจะตาน้ำแม่นน้ำมันนะกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องแม่ห้างน้องบ่ได้เป็นนะของนิ้วแม่นอายบ่ซิวก็ตาน้อยที่อายมาจะจอยลอยคำอ้อยจริงต่างยานไอายต้มแม่ห้างให้โตข้างหวังอาคารละคำเอ่ยประวัตินั้นเคยพ่อเคยทางท่านใจต้องการเพียงใจที่รอบอกถึงน้อยอย่าออกขมันอย่าทำตรงนั้นเปิดเผยกันไล่มาเนื้อชนิดแก่เสือว่ากันพันขาดประสบการณ์น้องกสิสอนทุกตอนทุกตาที่ตอบขั้นตอนวิธีกอดป้อนกับว่าอยากลองอยากเว้นอยากรอเป่าขอไม่เป็นคู่ซักก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวถ้ามาตีว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวก็ตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักซูนคิงกัน โอ้นาอันแม่หางว่านั่นละบ้านโลกมาเดินเด้อพอดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวเรียมีบ้างนางเดินทางมาพอแฟนมาลำนรูปหล่อคันได้ออกกันฟังเป็นน้ำพึ่งห้างก็ขอแค่และสั่นแล้ว ให้หมาเอาแมว กับแม่ห้าง เถิดนา อยากลอยอยากรุนอยากรอเป่าขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวถ้ามาตีว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวก็ตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักตูนคิงกัน โอ้นางอันแม่ ว่านั่นละพาโลมาดอนดาวคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวดียังมีบ้างงามเดินทางมาพอแฟนมาลำนารูปหลอกกันได้ออกสับตั้งเป็นนักเป็นหางก็บ้าแพ้และสันแล้ว ให้มาเอาแล้ว กับแม่ห้าง เถิดนา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ห้างด้วยนะคะ
โอ้โห
น่ารักมากๆเลย
เป็นเพลงที่แบบไม่คิดว่า
ไม่เคยได้ยินจริง
ใช่ดวงตาแบบ
หนูไม่ค่อยได้ร้องเพลงอีสานสักเท่าไหร่
เก่งมาก
แต่ว่ามันมีความจำเป็นที่เราจะต้องร้องเพลงอีสานเพราะ
นะครับ
ค่ะ
ว่าเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศ
ใช่ได้ข่าวว่าไปมาทั่วโลกเลยอะฮะ
ไปโชว์ต่างประเทศ ขอบพระคุณมากค่ะ
So คุณดวงตา is traveling around the world to visit of Thai fan and a lot of foreigner fan.
ต่อไปจากลูกทุ่งบางกอกนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
นัดพบหน้าอำเภอจากน้องอ้อยกาญจนา คุณเบนกับรักจางที่บางปะกงแล้วก็เพลงไงง่อง
ค่ะ
ไงง่องนี่ของใครนะ
คุณตั๊กแตน
ตะกแตนนะครับ
แต่ว่าคุณดวงตาอยู่กับเราไหมคะ
เดี๋ยวนั่งเป็นกำลังใจให้
ครับเดี๋ยว
ค่ะ
ก็คือจบแล้วนะ
จบแล้วค่ะ
ครับผม
Could you please say something to everyone? ขอให้คุณดวงตาพูดอะไรลากับแฟนเพลงสักนิดนึงค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่มีโอกาสได้มาร้องเพลงนะคะให้กับ ทุกคนได้ฟังกันก็ดนตรีในสวนเทศกาลดนตรี ของกรุงเทพมหานครก็หลายปีแล้วที่ไม่ได้มาร่วมงานก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เจอทุกๆคนขอบพระคุณทุกทีมค่ะที่ติดต่อประสานงานให้ตาได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
She very happy to be here with all of you for this year also with this Bangkok Music Festival, and we'd like to say thank you all of you to come and join us. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรายังมีบทเพลงสนุกๆอีกเยอะนะครับ รับรางวัลก่อนนะ
ขอบพระคุณมาก ค่
You have a
ครับ
ะ
big fan around here. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณดวงตาด้วยนะคะ
ครับและพบกับศิลปินจากบางกอกลูกทุ่งกันต่อเลยนะครับ
Please welcome.
ร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตา ทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไหวเต้นรัวต้องจัดดอกบัวที่กลัวเสียเมื่อไร คอยเวล เขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาตั้งตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอเธอคงจำมาฉันได้นะเธอคนที่เธอจ้องตาจนเจอเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ ความรักความรักเจ้าข้าจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วจนจิตใจวิวไหวเต้นรัวคงจากดอกบัวที่กลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมา ผู้หอบรักมาตั้งตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอเธอคงจะมาฉันได้นะเธอคนที่เธอจ้องตาจนเจอเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ลาพอจะเปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกังสาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว
เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพายาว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 สำหรับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเท่ายาซึม ตึมตึมตึมที่ตึมตึมตึมวันที่มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงงงบ่รู้หัวโกรธผู้ใดเป็นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเคยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพายาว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 สำหรับเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเท่ายาซึม ตึมตึมตึมที่ตึมตึมตึมวันที่มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงงงบ่สนหัวกอดผู้ใดเป็นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ยิ่งดึกยิ่งคึกนะครับนี่คือ
ม่วนมากม่วนกรุบม่วนกรุบนะคะ
ครับผม เราจะมีกิจกรรมแบบนี้อยู่ทุกๆปีนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากจะรบกวนว่าเดี๋ยวเราจะมีน้องๆเนี่ยนะครับเดินไปแล้วก็ให้คุณได้สแกนบาร์โค้ดเพื่อที่
ค่ะ
สมัครเข้าร่วมกิจกรรมกับกองการสังคีตนะครับ เป็นบาร์โค้ดหนึ่งส่วนอีกหนึ่งบาร์โค้ดก็จะเป็นกุ้งนะครับกับเพลง3เพลงสนุกๆนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเรายกเวทีให้กับวงบางกอกลูกทุ่งกันครับ
Last three song with our live band. Ladies and gentlemen, have a safe trip home and enjoy the music.
สวัสดีครับ
ไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลาน ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมันคิดทอดเดอีสานคิดทอดดอกจานทุ่งลุยลาย ลองไปสองเพลง หอบกินแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะไปกันต่อเลย ช่วงนี้ทิ้งท้ายกับพวก เราแล้วกันนะคะท่านใดอยากร่วมสนุกเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไป ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริก10 เม็ดยังเด็ด11เพราะเราเด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยได้แอบมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ใครที่ว่าบ้านนอกจะสร้างเฮาขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไผ่บุรีมาก็แล้วแต่นอนสนอแค่ ตัวแม่ก็ยัง สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จังแม่นมันงามเนาะจังแม่นมันงามเนาะจังแม่นมันงามเนาะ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  ขอบคุณค่ะ
Bangkok
โอเค ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Music Fest นะครับซึ่ง
พบเจอกันใหม่ใน
เฉพาะกิจกรรมนี้เท่านั้นนะน้องจะหมุนไปทำไมล่ะ
สัปดาห์ต่อไปนะครับผม ไม่รู้ว่าที่มิวเซียมสยามจะจัดหรือเปล่านะครับ
เฉพาะกิจกรรมนี้เท่านั้นที่เรานั่นแต่ว่าเรายังมีกิจกรรมอื่นดนตรีใน
ต้องรอติดตามรับชมครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
สวน
ทำไมดิฉันต้องยืนตรงนี้ด้วย
ผม
อะไรนะฮะ
อ๋อสวยใช่ไหม
ยังมี